ทางหน่วยงานความมั่นคงนะเพื่อนได้สกัดและก็ยึดยาบ้าทะลักริมโขงเลยรวมถึงได้ของกลางกว่า สี่แสน เม็ดนำกันค่ะ ที่ว่าการนะคะ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพันเอกศิวดลยาคลายผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามผบ.ร้อยรอกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมกับนายนันทวิทย์นาคแสงค่ะปลัดจังหวัดนครพนมนายประชามณีสอยนายอำเภอธาตุพนมและเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงฝ่ายปกครองตำรวจทหารตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้มีการแถลงข่าวค่ะเกี่ยวกับการตรวจยึดยาบ้าจำนวนสองกระสอบนำกัน ซึ่งภายในสองกระสอบนั้นมีจำนวน สี่แสน เม็ดและก็ยังมีการตรวจสอบมีแพ็กเกจนะคะ กันชื้นตาอักษรสีน้ำเงินกับอักษรเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะและก็รูปดาวห้าดวง จากข้อมูลพบว่าเป็นยาบ้าที่ผลิตอยู่ตามแนวชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่ภาคเหนือก่อนสิมีการลำเลียงขนส่งเข้าพื้นที่อีสานบ้านเฮาในเทื่อนี้เป็นการลำเลียงขนมาทางเรือหางยาวหาปลาเพิ่นว่าจังสันเขามาพักในพื้นที่ตำบลดอนนางหงส์อำเภอธาตุพนมค่ะเพื่อทาการขนส่งต่อเข้าพื้นที่ตอนในภาคอีสานแต่เจ้าหน้าที่ที่ลาดตระเวนนะคะเพิ่นก็มาพบซะก่อนค่ะจึงเขาตรวจยึดแล้วก็มาตรวจสอบทาการขยายผลติดตามหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยทางผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามนะคะผบ.ร้อยรอกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งกองกำลังสุรมนตรีเพิ่นบอกว่า สำหรับการแพร่ระบาดของยาเสพติดรวมถึงการลักลอบนำเข้ายาเสพติดในพื้นที่ของอีสานนี่สาเหตุที่มีการตรวจยึดมากขึ้นเชื่อว่าเกิดจากศักยภาพของการเฮ็ดงานของหน่วยงานความมั่นคงที่มีการลงพื้นที่ติดตามหาข่าวรวมถึงประชาชนในพื้นที่เองตรงนี้ล่ะค่ะสำคัญเพิ่นให้ความร่วมมือในการแจ้งเบาะแสบอกเบาะแสต่างๆเพราะว่าจากข้อมูลการตรวจยึดจะเป็นการตรวจยึดในพื้นที่แนวชายแดนส่วนมีจำนวนใหญ่ส่วนมีจำนวนนะคะล็อตใหญ่มากขึ้นเชื่อว่ามีความต้องการสูงเพราะว่าถูกจับกุมยึดบ่อยขึ้น จังใดก็ตามค่ะสำคัญที่สุดก็คือความร่วมมือของภาคประชาชนเองในการแจ้งเบาะแสหาข่าวและก็เพิ่มมาตรการดูแลลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนแม่น้ำโขงมากขึ้นโดยเฉพาะผู้นำชุมชนหมู่บ้านต้องร่วมกันสอดส่องค่ะกันและเบิ่งแย่งกันในรอบหาเดือนที่ผ่านมาพื้นที่ชายแดนอีสานเองก็มีการตรวจยึดยาบ้ามากกว่าเจ็ดสิบล้านเม็ดจึงต้องเพิ่มความเข้มข้นในการสกัดและก็ปราบปรามให้มากยิ่งขึ้นอีกค่ะ